นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปลังสักกจังธัมโมโสตโพธิ เป็นร่มโพเป็นร่มธรรมนำชีวิต ชี้ถูกผิด ชี้ดีชั่วพ้นมัวหมอง เป็นร่มโพเป็นร่มไทรใจเรืองรอง เป็นโพทองส่องโพธิจิต นิมิตพระโพธิญาณ ขอโอกาส พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิก พระภิกษุสามเณร ตลอดจนญาติโยม ผู้ที่มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ เป็นวันครู เป็นวันที่เราทั้งหลายนั้นจะไม่ระลึกนึกถึง พระคุณ ของพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงพ่อชา สุภัทโท ที่เราทั้งหลาย มีความเคารพศรัทธาเทิดทูนบูชา สุดจิตสุดใจ ซึ่งอาตมาก็ได้มีโอกาส ขึ้นมาแสดงธรรมในครั้งนี้ ความเป็นจริงอยากมาฟังธรรมะ มากกว่าที่จะมาพูดธรรมะ แต่วันนี้จะเป็นทั้งผู้พูดเป็นทั้งผู้ฟัง เป็นทั้งผู้สอน เป็นทั้งผู้ถูกสอน เป็นทั้งผู้ให้ประโยชน์ เป็นทั้งผู้รับประโยชน์ สอนตนเองด้วย สอนคนอื่นด้วย ไปในตัว โครมคึกกึกก้องท้องฟ้า พระสุธาสั่นสะเทือนสะท้านไหว ด้วยอำนาจธรรมะพระจอมไตร โลกธาตุหวั่นไหวทั่วเขตแดน ธรรมจักรจะหมุนทั่วโลกธาตุ เพื่อประกาศสัจธรรมคำสอน ธรรมะของพระชินวร ดับความเร่าร้อนสงบเย็น ฉันคือเศษดินในป่าช้า ฉันมาดูโลกอันกว้างใหญ่ ฉันมีเพื่อนหนึ่งชื่อว่าใจ เป็นใหญ่ในพื้นปฐพี ฉันเบื่อรูปเสียงกลิ่นรส ฉันสลดสังเวชในซากผี ฉันเบื่อทุกสิ่งในชีวี ฉันหลีกลี่สู่ดงคงไพร อธิสถานสัจจะบารมี ชีวีถึงแม้จะตักใส ขอมอบชีวิตและกายใจ รับใช้องค์พระสยัมภู จะประกาศสัจจะความจริง เปิดเผยทุกสิ่งให้โลกรู้ ธรรมะของพระบรมครู ฉันจะกู่ให้ก้องทั้งโลกา เสนามารพาให้ใจหลงผิด วีรชนสู้สุดชีวิต ไม่คิดหนี พ้นกิเลสสิ่งเศร้าหมองของไม่ดี จังงังหนีด้วยแสงแห่งพระธรรม การุณหนุนนำใจให้เยือกเย็น จิตรู้เห็นความเป็นจริงสิ่งลึกล้ำ พระที่แท้เกิดเพราะใจที่รู้ธรรม ทองคำนั้นมีค่ายิ่ง กว่าสิ่งใด ใจถึงธรรมธรรมถึงใจใกล้พุทธะ พระถึงใจ ใจถึงพระเพราะละหลง จิตถึงธรรมธรรมถึงจิต พินิจปรง หลงห่างใจ ใจห่างหลงเพราะปรงวาง มันทำดีทวีกุศลกมลใส มันทำใจไกลความชั่วพ้นมัวหมอง มันสลัดปัดอารมณ์คมใจนอง มันตรึกตรองกองจิตชีวิตเย็น มันเจริญภาวนาปัญญาผ่อง มันตรึกตรองกองจิตชีวิตใส มันเจริญพรหมวิหารประสานดวงใจ มันให้อภัยใจผ่องผุด สุดสายธรรม ซึ่งวันนี้เราทั้งหลายนั้นก็ได้มีโอกาสมาสร้างความดี มาสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นมีขึ้น ภายในกาย ภายในวาจา ภายในดวงจิตดวงใจของเรา เพื่อเป็นการบูชาพระคุณของหลวงพ่อชา ซึ่งอาตมาก็ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายที่ได้มีโอกาส ได้มาอยู่กับหลวงพ่อชา ปี 2521 มีโอกาสได้บวชเป็นสามเณรอยู่กับหลวงพ่อ ได้3 พรรษา ปี 2523 ก็ได้มีโอกาสอุปสมบท เป็นพระภิกษุ อยู่กับหลวงพ่อชา ซึ่งคำบอกคำสอนคำเตือนของหลวงพ่อชานั้น ศิษย์ทั้งหลายมีความเคารพเทิดทูนบูชาอยู่เสมอ 20 กว่าปีมาแล้ว ที่หลวงพ่อชาท่านจากเราไป แต่ความเป็นจริง ท่านไม่ได้จากเราไปไหน ท่านจากไปเฉพาะดินน้ำลมไฟ ผมขนเล็บฟันหนัง เท่านั้น พระคุณของท่านยังอยู่ในใจของศิษย์เสมอ ธรรมะของท่านยังอยู่เสมอ พระคุณของท่าน ยังสถิตยังประดับอยู่ในดวงใจของศิษย์ผู้ที่มีความเคารพนับถืออยู่เสมอ อยู่ใกล้ธรรมะของท่าน คืออยู่ใกล้ท่าน อยู่กับธรรมะของท่าน คืออยู่กับท่าน ไม่ห่างจากธรรมะของท่าน ก็คือไม่ห่างจากท่าน เราอยู่ใกล้ท่าน ท่านอยู่ใกล้เรา เราอยู่กับท่าน ท่านอยู่กับเรา เราไม่ได้ห่างไปจากท่าน และท่านไม่ได้ห่างไปจากเรา ธรรมะของหลวงพ่อชา ที่ท่านได้มีเมตตาอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ ด้วยความเมตตากรุณานั้น เป็นสิ่งที่ศิษย์ทั้งหลายนั้น มีความซาบซึ้งอยู่ในจิตอยู่ในใจเสมอ หลวงพ่อชาท่านเป็นผู้ที่มีความทะลุปุโปร่งในธรรมะ มีความแตกฉานในธรรมะในคำสอน ธรรมะคำสอนของพ่อนั้น สามารถที่จะทะลุทะลวงจิตใจของพระภิกษุสามเณรและญาติโยมทั้งหลายนั้น สามารถที่จะดับทุกข์ภายในจิตภายในใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง เพราะว่าหลวงพ่อชานั้นท่านเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญา ธรรมะของท่านนั้นไม่เหมือนใคร เพราะว่าท่านไม่ใช่คนอื่น คนอื่นไม่ใช่ท่าน ฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายนั้น ได้มีโอกาสมาประพฤติมาปฏิบัติ บูชาพระคุณของท่านนั้น จึงเป็นความโชคดีของพวกเราทั้งหลาย ยังมีผู้คนอีกมากมายนักในโลกนี้ ที่ไม่เห็นประโยชน์ของการสร้างความดี ไม่เห็นประโยชน์ของการทำทาน ไม่เห็นประโยชน์ของการรักษาศีล ไม่เห็นประโยชน์ของการฟังธรรม ไม่เห็นประโยชน์ของการประพฤติการปฏิบัติ เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่มีโชค มีลาภ มีวาสนา มีบารมีในชีวิตหนึ่งได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมีวาสนาน้อย มีบารมีน้อย ไม่มีโชค ไม่มีลาภ ไม่มีวาสนาเหมือนพวกเรา เราทั้งหลายนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ พ้นจากอบายภูมิ ภพภูมิที่ตกต่ำ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นภพภูมิที่มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยาก มีแต่ความลำบาก หาความสุขไม่ได้ มีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียว แต่ทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ มีความศรัทธา มีความเลื่อมใสในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในบุญกุศลคุณงามความดี ฉะนั้นเมื่อเราสร้างความดีไปแล้ว ให้เราเก็บความดีไว้ที่ใจ เก็บใจไว้ที่ความดี เมื่อเราสร้างบุญแล้ว ให้เก็บบุญไว้ที่ใจ เก็บใจไว้ที่บุญ ได้ยินได้ฟังธรรมะแล้ว เก็บธรรมะไว้ที่ใจ เก็บใจไว้ที่ธรรมะ มีหลายคนถามอาตมาว่า สวดมนต์ข้ามปีนั้นได้บุญกี่มากน้อย ถ้าสวดวันเดียวก็ได้บุญแค่วันเดียว ถ้าสวดทุกวันก็ได้บุญทุกวัน สวดทุกเดือนก็ได้บุญทุกเดือน สวดทุกปีก็ได้บุญทุกปี แต่ว่าทำความดีข้ามความชั่วดีกว่าไหม ทำบุญข้ามบาปดีกว่า ทำความสว่างข้ามความมืดดีกว่า เมื่อเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเช่นนี้แล้วเราทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ มีความประมาทในชีวิต เราทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นมา ด้วยบุญกุศลคุณงามความดี อุปนิสัย วาสนาบารมีของคนนั้นไม่เหมือนกัน เราเกิดมาไม่เหมือนกันมีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะ สูงต่ำดำขาวมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราทั้งหลายนั้นก็เหมือนกันโดยธรรมะ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มีความแก่เหมือนกัน มีความเจ็บเหมือนกัน มีความตายเหมือนกัน มีความสุขเหมือนกัน มีความทุกข์เหมือนกัน องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านต้องการให้เรานั้นเป็นผู้ที่ นำเอาธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์มาประพฤติมาปฏิบัติ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเรานั้น ให้ดีให้เลิศ ให้ประเสริฐขึ้นมา เราทั้งหลายนั้นมีร่างกายมีจิตใจเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ก็เพราะพ่อแม่ของเราเป็นผู้ให้ชีวิต ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา ชีวิตนี้เป็นของพ่อแม่ พ่อแม่มอบให้เรามา ฉะนั้นมีวันนี้ มีวันหน้า มีวันไหน ให้เราทั้งหลายนั้นได้ยืนหยัดอยู่ในโลกนี้ มีวันนี้มีวันหน้ามีวันไหน ให้เราได้มีโอกาสสร้างความดี เพราะพ่อแม่เป็นผู้ให้ชีวิตเรามา ท่านเป็นผู้ให้ชีวิต ท่านเป็นเจ้าของชีวิต เป็นทุกสิ่งทุกอย่างแก่บุตรธิดาทั้งหลาย ให้เลือดเนื้อให้เชื้อไขให้ชีวิต ยิ่งพินิจยิ่งซึ้งใจใครไม่เหมือน จงเคารพจงคารวะพระในเรือน พ่อแม่เหมือนพระองค์หนึ่งพึงรู้คุณ เงาดวงใจเงาสายใยไขชีวิต พ่อลิขิตแม่กำเนิดเกิดสังขาร บังเกิดเกล้าเงาชีวิตลิขิตตำนาน จงกราบการจงคารวะพระในเรือน แม่รักเราเรารักแม่แน่จริงหนอ พ่อรักเรา เรารักพ่อ ทอใจฝัน รักพ่อแม่ แม่พ่อรัก ประจักษ์ชีวัน มั่นเสมอเสมอมั่นนิรันดร ใจดวงหนึ่งหนึ่งดวงใจใสพิสุทธิ์ ใจดวงสุดสุดดวงใจใครไม่เหมือน ใจสุดรักรักสุดใจไม่ลางเลือน มิตรในเรือนเพื่อนที่แท้ พ่อแม่เรา แม่คืออัปสรสวรรค์ แม่คือแสงจันทร์อันเฉิดฉาย แม่คือดวงตะวันพันราย แม่คือโลกทั้งใบในใจเรา เขียนกวีเต็มฟากฟ้าว่ารักแม่ เขียนลำนำว่ารักแท้แม่รู้ไหม เหนือทะเลเหนือภูผาเหนือฟ้าไกล รักยิ่งใหญ่เหนือขุนเขา แม่เราเอง รักแผ่นดินถิ่นเกิดกำเนิดชาติ รักมหาราชภูมิพลกมลไสย รักพ่อแม่แท้เที่ยงไม่เอียงใจ รักเมืองไทยรักศาสนามหามงคล ใครกันหนอรักเราเท่าชีวิต ใครกันหนอเมตตาจิตคิดคงเห็น ใครกันหนอห่วงใยเราไม่ว่างเว้น พ่อแม่เป็นพระของเรา เฝ้ากตัญญู รักพ่อแม่ยิ่งกว่าฟ้าเวหาหาว รักพ่อแม่ยิ่งกว่าดาวพราวรัศมี รักพ่อแม่ยิ่งกว่าฟ้าจันทราสุรี รักพ่อแม่ยิ่งกว่าชีวีมณีกมล เพื่อนแท้แท้เพื่อน เตือนใจมิตร สนิทเพื่อน เพื่อนสนิท คิดช่วยเหลือ มิตรจริง จริงมิตร จิตจุนเจือ เอื้อเฟื้อมิตร มิตรเอื้อเฟื้อ เพราะเกื้อกูล กระจ่างดาวพร่างพรายกระจายฟ้า กระจ่างจันทร์ส่องล่านภาสวัย กระจ่างสุรีเรืองรองผ่องอำไพ กระจ่างใจกระจ่างจิตประสิทธิธรรม หนึ่งตะวันพันดวงดาวสกาวฟ้า หนึ่งจันทราล้านดวงดาวสกาวฉาย หนึ่งสุรีหนึ่งจันทิมา ฟ้าพันนาราย หนึ่งธรรมฉาย ประกายชีวิต วิจิตรกมล ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาส มาสร้างความดี ถวายเป็นอาจารยบูชา ให้เราทั้งหลายนั้นมีความตั้งใจ ว่าชีวิตที่เหลือ จะเป็นชีวิตที่ดีที่สุด เป็นโอกาสที่ดีที่สุด เป็นเวลาที่ดีที่สุด เป็นลมหายใจที่ดีที่สุด เป็นนาทีที่ดีที่สุด ที่จะได้เอาร่างกายที่พ่อแม่มอบให้เรานี้ มาสร้างแต่บุญกุศล คุณงามความดี จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่ ชีวิตนี้ชีวิตหน้าชีวิตไหน ซึ่งเป็นชีวิตที่เหลือนี้ จึงจะเป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยบุญกุศล คุณงามความดี จึงจะเป็นชีวิตที่เลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐ เพราะอะไร เพราะว่าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เราสามารถที่จะลิขิตชีวิตของเราเองได้ ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ลิขิตเอง เราเกิดขึ้นมาแล้วเราสามารถที่จะเลือกกระทำ ในสิ่งที่ดี เลือกที่จะเว้น ในสิ่งที่ชั่วได้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเราเอง ฉะนั้นที่สุดนี้ ด้วยพุทธานุภาพ ด้วยธรรมานุภาพ ด้วยสังฆานุภาพ ด้วยบุญบารมีของพระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ขอให้เราหลายนั้นจงเป็นผู้ที่ มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นที่ถูกต้องดีงามในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงทุกประการเถิด เอวังคมิตการชนี
สาธุเตรียมตัว กราบ กับผมก็ขอขอบคุณท่านพระอธิการเสรีพล จนฺทโชโต วัดแก่งหวาย อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ท่านก็มาไกล เมตตาธรรมเมตตาจิต ทำชีวิตให้ผ่องใส ทำจิตใจให้เบิกบาน นี่ คำสอนของครูบาอาจารย์นี้เป็นสิ่งนำทาง ทางชีวิตให้สว่าง ฉะนั้นทุกท่านต้องทำใจให้สว่าง สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรม